เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมีหลาย ๆ ท่าน request มาหาผมมากเลยนะครับว่าแบบช่วงนี้เอ้ย Grab เอ้ย LINE MAN เอ้ยเนี่ยพี่สั่งเครื่องดื่มอะไรยังไงดีนะครับผมก็ผมไม่ได้ทำนานแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้นะครับผมมาลองสั่งกันดูนะครับก็เป็น 3 อันนี้ที่ผมเคยกินบ้างอาจจะไม่เคยกินบ้างนะครับผมจะเรียงตั้งแต่ถูกสุดไปยันแพงสุดเลยแล้วกันนะครับว่าความแตกต่างมาขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ให้ทุกท่านได้ไอเดียนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับผม texture ของไข่มุกมันเป็นยังไงนะครับผมคุณภาพของมันขนาดไหนพวกนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเราแนะนำมาทีละตัวเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าใน 3 ตัวนี้เนี่ยมีแก๊งพ่นไฟถึง 2 ตัวเลยนะครับผมก็เป็นหมีพ่นไฟนะครับผมตัวแรกนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงถนนเพชรเกษมนะครับผมก็เป็นหมีพ่นไฟนะครับผมเป็นตัวที่เป็น signature ของเขาเลยนะครับผมเป็นชานมไข่มุกนะครับซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการของมันก็คือว่าชานมหมีนะครับผมตัวนี้ราคา 60 บาทนะครับผมสั่งเพิ่มไข่มุกกับวิปมูสพ่นไฟไปนะครับผมเป็นความหวานปกติ 50%นะครับและผมบอกด้วยนะครับว่าให้แยกตัววิปครีมกับตัวน้ำแข็งมานะครับผมก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับไอตัวหมีพ่นไฟตัวนี้นะครับผมตอนเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็กเกจแบบอันเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มีหลอดนะครับผมคราวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับผมหรือว่าปกติก็ทำแบบนี้หรือเปล่านะครับผมคือผมบอกให้เขาแยกน้ำแข็งกับมูสใช่ไหมครับผมเขาเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ถุงนะครับผมแล้วเขาก็เอาถุงเนี่ยใส่เข้าไปในตัวแก้วนะครับก็คือไอตัวถุงเนี่ยมันจุ่มลงไปในชานมอยู่นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วเขาทำอย่างนี้มันถูกหรือเปล่านะครับผมก็แปลกมากเลยนะครับผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับผมแล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ยผมไม่เห็นมูสของผมด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าถุงมันแตก <laughs> ถุงมันแตกตั้งแต่ก่อนผมกินแล้วครับคือมันมาถึงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าทาง Grab อะไรเขาทำแตกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับผมประเด็นก็คือว่าถุงอยู่ในถ้วยนะครับผมถุงมันอยู่ในแก้วที่อย่างที่มันไม่ควรจะเป็นนะครับผมปกติแล้วน้ำแข็งควรจะแยกจากแก้วนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเชื้อโรคเป็นทั้งแบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับผมยิ่งช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะระบาดหนักเลยนะครับผมแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีนะครับผมคืออย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าผมไม่ทราบนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยก็ทำแบบนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมหรือถึงขั้นไม่ถูกต้องเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ถ้าเกิด manager ดูอยู่นะครับผมขอให้ปรับปรุงนิดนึงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการอนามัยอะไรต่างๆมันไม่ค่อยดีนะครับผมมันไม่ถูกต้องนะครับตัวต่อมานะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่านะครับผมเป็นตัวเดียวในนี้เลยนะครับผมที่ในแอป Grab ตอนนี้เนี่ยคือผมไม่ได้สปอนเซอร์จาก Grab นะครับเข้าใจไหมครับแต่ว่าผมสั่งจาก Grab นะครับผมเพราะว่าแต้มผมเยอะนะครับซึ่งตัวนี้นะเป็นตัวเดียวที่ผมเลื่อนดูเลยนะครับผมที่เป็นร้านชานมไข่มุกที่ได้ 5 ดาวนะครับผมแปลกมากนะครับผมก็เลยสั่งมาเลยนะครับผม 5 ดาวนะครับและก็ยังเป็นตัวที่มันถูกมากๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับทุกตัวในนี้นะครับผมตัวนี้นะชื่อโมมาโม มอม้าไม่รู้ว่าชื่อมอม้าเลย <laughs> แต่เป็นภาษาจีนน่าอาจจะโมมานะครับผม Moma'sBubbleTeaBar นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมีราคาที่ 36 บาทนะครับผมชื่อเมนูคือชานมไข่มุกธรรมดานะครับผมซึ่งไอชานมไข่มุกอันนี้ผมสั่งให้เขาแยกน้ำแข็งเขาก็แยกมานะครับผมอันนี้มันควรจะแยกแบบนี้นะครับคือน้ำแข็งถุงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไอตัวไข่มุกเนี่ยถุงหนึ่งไปเลยนะครับผมความหวาน 75% นะครับผมแล้วก็เพิ่มบุก brown sugar เข้าไปด้วยนะครับผมคืออันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมัน 36 บาทนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าผมโดนค่าส่งไปเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าผมสั่งได้ไม่ถึงเกณฑ์เขานะครับผมก็โดนไป20บวก39อะไรเงี้ยนะครับผมก็แพงกว่าตัวของไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสั่งมาถ้าเกิดเยอะไปก็ไม่ได้กินอยู่ดีนะครับผมโอเคเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมคือแพ็กเกจสบายๆนะครับผมแล้วก็แยกมาให้อย่างนี้นะครับผมเหตุผลที่ผมให้เขาแยกน้ำแข็งเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเขามาซ้ำทั้งที่ใส่น้ำแข็งเนี่ยพอมันมาถึงผมแล้วเนี่ยมันไม่อร่อยอย่างที่มันควรจะอร่อยนะครับผมก็เลยต้องให้เขาแยกมานะครับผมอย่างนี้นะเก็บไว้สักพักนึงก็ยังอร่อยกว่านะครับผมใส่นู่นใส่นี่ไปนะครับผมจัดกล้องจัดอะไรไปเนี่ยก็ยังอยู่ความอร่อยอยู่อย่างนี้นะครับผมโอเคนะครับผมตัวสุดท้ายเรียกว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดในนี้เลยนะครับแล้วก็หลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับผม มีการต่อแถวมีอะไรเยอะมากมายนะครับผมหลายๆท่านชอบทานมากนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเสือพ่นไฟนะครับผมโอ้โหอันนี้เนี่ยตรงร้านเขานี่ก็จะเป็นตัวเสืออ้าปากอยู่นะครับให้คุณไปรับเมนูนะครับผมตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 170 บาทนะครับผมชื่อเมนูของมันคือราชาเสือนะครับคือปกติแล้วมันจะมีชานมเสืออะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมที่ราคาถูกกว่านี้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมอยากจะให้มันเป็นความนัวความ top ที่สุดแล้วคือผมก็ไม่เคยกินตัวนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยสั่งมาราคาทั้งหมด 170 บาทนะครับความหวาน 75%นะครับผมหวานปกตินั่นเองนะครับมีการแยกเครื่องนะครับผมแล้วก็แยกน้ำแข็งอย่างชัดเจนนะครับคือจากที่ผมดู packaging แล้วนะครับผมอย่างที่ทุกท่านเห็นไปนะครับมันก็จะแยกมาอย่างครบถ้วนเลยนะครับผมการ seal เอยการอะไรเอยเนี่ยค่อนข้างจะมีมาตรฐานมากนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าราคา 170 เนี่ยถือว่า seal ได้เก่งกว่า Starbucks อีกนะครับผมคือ seal ค่อนข้างจะแบบเยอะครับผมคือแม่นๆเลยนะครับผม Starbucks ในบางทีเขาให้มาแค่ที่รองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าความที่ component เขาเยอะไงครับผมแล้วผมให้เขาแยกเครื่องอย่างเงี้ยแล้วเครื่องมันมีทั้งกรอบๆเอยมีไข่มุกมีบุกนะครับมีน้ำแข็งอะไรเนี่ยผสมกันเละเทะเลยแต่ผมชอบความเรียบง่ายของเขานะครับที่ว่าเขาเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปในแก้วอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็แยกน้ำมาส่วนหนึ่งเลยนะครับให้คุณสามารถเทได้ง่ายพวกนี้นะครับผมมันค่อนข้างจะผสมเองได้ง่ายด้วยนะครับโอเคนะครับผมเข้าใจได้เลยนะครับว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วทำได้ง่ายนะครับผมเข้าใจง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องมาเลอะไม่จำเป็นต้องอะไรเงี้ยนะครับผมมองว่าราคาขนาดนี้เนี่ยเขาไม่ควรผิดพลาดแล้วนะครับผมจะแปลกใจมากนะครับผมถ้าราคาขนาดนี้แล้วเนี่ยถุงน้ำแข็งเนี่ยมันอยู่ในแก้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมเข้าใจได้นะครับโอเคนะครับผมเราเริ่มกัน test กันเลยนะครับผมจะไปทีละตัวเลยนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทางไอหมี่พ่นไฟตัวนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ชิมแล้วกันนะครับเป็นเพราะว่าเวลาเขาส่งมาเนี่ยอย่างที่ผมว่าไปนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นไปว่าเขาเอาไอถุงพลาสติกเนี่ยที่มันใส่น้ำแข็งใส่เข้าไปในนี้นะครับผมไปจุ่มอยู่กับชานมแบบนี้นะครับก็ผมมองว่ากินไปแล้วไม่คุ้มผมขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็อันตรายนะครับผมแต่ผม test ให้ดู texture ของไข่มุกอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมก็ผมไม่สามารถดื่มได้จริงๆนะครับผมขออภัยด้วยนะครับตัวนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมชื่อว่าโมมาสนะครับผมโมมาสเดี๋ยวผมขอใส่น้ำแข็งแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมน้ำแข็งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราก็แกะน้ำแข็งก่อนนะครับผมคือเนี่ยข้อดีนะครับคือสามารถแยกได้นะครับผมพอแยกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้มันแบบมีความเจือจางนะครับผมเพราะน้ำแข็งพอเวลามันละลายลงไปในไข่มุกแล้วเนี่ยมันละลายนิดเดียวยังโอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันละลายเยอะเนี่ยความ concentration นะครับผมความเข้มข้นของมันหายไปเนี่ยก็น่าเสียดายนะครับโอเคนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราต้องเจาะก่อนนะครับผมเจาะให้เราสามารถใส่น้ำแข็งเข้าไปได้นะครับผม1 2 3โอเคนะครับคมเสียงคมนะครับแสดงว่าซีลแบบใช้ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็แหวกมันนะครับผมโอเคแหวกแบบนี้เดียวพอนะครับให้มันพอมีรูอยู่นะครับผมปึ๊บแบบนี้นะครับถ้าคราวนี้เราก็จะเอาน้ำแข็งเข้าไปแล้วนะครับผมเอาน้ำแข็งไม่ค่อยเยอะแล้วกันนะครับผมเอาไปแค่นี้เนาะ โอเคนะครับขอโทษด้วยครับที่ใช้มือนะครับผมคือผมเพิ่งล้างมือมาเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยนะครับผมแล้วต้องการให้มันเรียวจัดนะครับผมคือมาใส่ให้ดูตรงนี้เลยนะครับเนี่ยน้ำเนิ้มเนี่ยผมไม่เอาเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะสูญ <laughs> เดี๋ยวมันจะสูญเสียนี่นะครับผมรสชาตินะครับ ที่ผมไม่เลือกน้ำแข็งของตัวเองเนี่ยเพราะว่าจะได้รู้ๆไปเลยไงนะว่าน้ำแข็งเขาเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นของเขาสูตรของเขานะครับผมเดี๋ยวผิดพลาดเดี๋ยวรสชาติไม่ตรงปกอีก <laughs> ไม่ตรงปกด้วยไม่ตรงปกอีกนะครับผมปึ๊บผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับผมไม่อยากใส่น้ำแข็งเยอะนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็คนคนคนให้มันเย็นนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ คือชาไข่มุกเนี่ยคุณจะกินเย็นมากก็ได้จะกินเย็นน้อยก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับอ้าวโอ้กลิ่นมาเหมือนกันนะครับผมกลิ่นมันเป็นกลิ่นไข่มุกไม่กลิ่นชานมอ่อนๆนะครับผมมันชาอ่อนๆเนาะก็เข้าใจได้นะครับผมว่าความที่ผมสั่งหวานก็ตามปกติเขานะครับผมไม่ได้เพิ่ม adjust อะไรมาเพราะผมไม่อยากกินหวานเยอะนะครับไม่อยากให้มัน overpower กลิ่นชาจนเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพอกลิ่นชามันหายไปแล้วกลายว่าแทนที่จะเป็นชาไข่มุกกลายเป็นแบบว่านมเชื่อมไปเลยนะครับ <laughs> มันก็ไม่โอเคนะครับผมอ่ะโอเคคราวนี้เรามา test น้ำกันเลยนะครับผมนี่นะครับ คือชาของเขาเนี่ยครับผมกลิ่นชาของมันเนี่ยเยี่ยมนะครับผมนมไม่มี texture นมนะครับคือนมปกติแล้วที่เรากินเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความนัวๆใช่ไหมครับผมความเป็น milk ใช่ไหมครับมันจะนัวๆอันนี้เนี่ยเหมือนกับนมแบบนมกระป๋องแบบว่าไม่มี texture นะครับผมก็เหมือนกับเป็นน้ำเปล่าไปเลยนะครับผมก็ดีกว่าน้ำเปล่านิดนึงนะครับนัวกว่าน้ำเปล่านิดนึงแล้วก็ตัวกลิ่นชาเนี่ยแรงดีนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นแบบพวกดอกไม้น่าจะเป็นดอกไม้สักอย่างมะลิอะไรเงี้ยนะครับผมกลิ่นค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับผมขึ้นมารู้สึกได้เลยนะครับความหวานอย่างที่ผมเลือกไปเนี่ยโอเคเลยนะครับผมไม่ได้หวานจนเกินไปนะครับแล้วก็ข้อดีของอย่างนี้ก็คือว่าความที่มันไม่นัวมากอะไรเงี้ยมันกินไปนานๆแล้วมันจะไม่เลี่ยนนะครับผมหมายถึงคุณเหนื่อยๆคุณแบบหายใจไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วคุณต้องการเครื่องดื่มเย็นๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถกินได้บ่อยๆนะครับผมกินได้เรื่อยๆนะครับโดยที่แบบไม่ใช่กินแล้วมันแบบมันรู้สึกมันเลี่ยนเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับผมหรือว่าเพิ่งกินข้าวมาพวกนี้นะครับแล้วคุณมากินชานมต่อเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่นะครับผมก็เข้าใจได้นะครับผมแต่สำหรับคนที่ต้องการความชัดอะไรเงี้ยนะครับผมความชัดของรสชาติชานะครับผม texture ของนมหนักๆพวกนี้ตัวนี้ให้ไม่ได้นะครับผมแต่ผมเข้าใจได้นะครับว่ามัน30กว่าบาทนะครับ <laughs> ซื้อตัวนี้ได้กี่แก้วเนี่ย30 <laughs> ซื้อตัวนี้ตั้ง 5-6 แก้วนะครับผมโอเคนะครับไข่มุกต่อนะครับ ไข่มุกนี่ถือว่าผมถือว่าละลายได้ดีเลยนะครับผมในราคาอย่างนี้นะครับผม36 บาทนี่คือละลายได้ดีเลยนะครับบุกก็มีความเด้งๆนิดหน่อยนะครับผมขาดง่ายนะครับผมไม่ได้มีความเหนียวนะครับไข่มุกเนี่ยมันจะมีความหอมเวลากัดเข้าไปนะครับผมมันก็จะแบบคือเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้เคี้ยวเยอะเพราะมันละลายไปเลยนะครับผม36 บาทผมว่าโอเคนะครับผม make sense นะครับถ้าเกิดมัน80นี่ก็ ไม่ค่อยแหละนะครับผมแล้วความที่มันได้ปริมาณเยอะสุดในนี้ด้วยนะครับอ่ะตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมหวังไว้เยอะมากนะครับเพราะว่ามัน สักครู่มาเอาหลอด อันนี้เนี่ยคือผม mix อะไรไว้เสร็จหมดแล้วนะครับผมอย่างที่ทุกท่านเห็นไปนะผม mix เองเลยนะครับผมตัวนี้เขาให้มาครบเลยนะครับผมเป็นมุ้งเป็นมูสอะไรเนี่ยผมใส่เต็มยัดแบบไม่อั้นเนี่ยว่างั้นเถอะ <laughs> โอเคนะครับผมหมุนไปแบบนี้นะครับผมต้องพยายามคนให้มันไอ้นี่เข้ากันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าชอบกินให้มันแบบมีมูสที่ละลายไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ชอบแบบแยกกินมูสเนาะเพราะถ้าเกิดเอามูสละลายเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความนัวมากกว่านะผมได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับเพราะแบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยผมก็ไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยไม่เคยกินเลยนะครับผมตัวนี้กินบ้างแต่ไม่ใช่เมนูนี้นะครับ โอเคนะครับอาจจะเละๆหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับผมคือผมต้องการความให้ทุกท่านเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเรียบร้อยนะครับผมคนกันเละเทะนะครับผมตอนนี้มูสน่าจะลงไปหมดแล้วนะครับ กลิ่นมันไม่เหมือนชานมเหมือนกับกินนมแรงๆอะไรสักอย่างนะครับเริ่มเลยครับ เฮ้ยมันไม่ชัดว่ะ <laughs> เดี๋ยว มันไม่ชัดว่ะ ทำไมมันเหมือนเท่าที่ผมเข้าใจได้น่าจะเป็นแบบเป็นชาอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมหรือไม่ก็ผสมกาแฟเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมคือส่วนตัวแล้วผมไม่ได้กินกาแฟ นะครับผมก็เลยแบบถ้าเกิดมันมีกลิ่นหรือรสชาติคล้ายๆกาแฟหรือมีกาเฟอีนอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกแบบนี้นะครับผมก็น่าจะมีบ้างนะครับผมคือรสชาติมันผู้ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ texture ของคือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นเหมือนเมล็ดกาแฟเลยนะครับผมเป็นแบบน่าจะเป็นชาผสมกาแฟหรืออะไรสักอย่างผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไอ้กลิ่นของมันเนี่ยชัดมากนะครับผมเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆเมล็ดกาแฟเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับผมที่ไม่กินกาแฟแล้วเนี่ยผมกินกาแฟยากเพราะว่ากาแฟหลายๆตัวเนี่ยมันจะแบบรู้สึกเปรี้ยวสำหรับผมนะครับผมแล้วก็ขมด้วยนะครับอันนี้เนี่ยไม่นะครับผมมันหอมเมล็ดมากเลยนะครับผมไม่ได้หอมเชิงตัวนี้นะตัวนี้หอมแบบดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับผมตัวนี้มันหอมเชิงเมล็ดนะครับมีการเผาอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ามีการใส่ sugar อะไรเข้าไปหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับส่วน texture นะครับผมนัวจัดเลยนะ <laughs> นัวจัดเลยนะแต่มันไม่ได้นัวจนเหนียวนะครับผมไม่ได้นัวจนแบบรู้สึกว่ามันขัดคอหรืออะไรเงี้ยนะครับผมค่อนข้างลื่นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ลื่นเท่าตัวนี้นะแต่ว่าลื่นเหมือนกันนะครับ นัวไม่มากเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับผมบางคนชอบนัวเยอะใช่ไหมครับคราวนี้เรื่องไอ้ตัวกรอบๆของมันนะครับผมในเรื่องบุกของมันในเรื่องไข่มุกของมันเนี่ยครับนุ่มมากนะครับผมคือไม่ได้ว่านุ่มอะคือเปราะมากคือแบบสะกิดนิดเดียวแตกเลยขาดเลยอะไรเงี้ยนะครับตัวไข่มุกเนี่ยผมคิดว่านะครับผมมันน่าจะเป็นไข่มุกที่มันละลายเร็วมากเลยนะครับผมคือเมื่อกี้เนี่ยผมกินไปไข่มุกไปเยอะมากบรูเข้ามาหลายๆลูกนะครับนุ่มนะครับผมนุ่มละลายเร็วนะครับแล้วก็อย่างว่านะครับผม180นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขนาดนี้ผมก็มันก็ไม่น่าจะอยู่ใน competition นะครับผมบอกตามตรงนะครับเรื่องความนัวเรื่องอะไรผมมองว่ามันทำได้ดีนะอันนี้ก็สมกับตัวท็อปของเขานะครับผมราคา 170 บาทนะครับก็ปริมาณก็จะน้อยกว่าตัว 36 บาทนะครับผมแต่ว่าคุณภาพที่มันได้เนี่ยทั้ง texture เอยนะครับผมทั้งไข่มุกเอยอะไรเงี้ยตัวไข่มุกอาจจะเพิ่มแบบไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่า texture มันมีความลื่นไหลนะครับผมมันมีความละลายแล้วก็นุ่มมากกว่าตัวนี้ประมาณแบบ 30% อะไรเงี้ยนะครับผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ที่แตกต่างมากๆจริงๆก็คือเรื่อง texture นะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบไปนะครับเพราะว่าอันนี้มันกลิ่นแบบว่าไม่ใช่แบบเป็นชาเป็นแบบพวกมะลิอะไรจ๋านะครับผมเป็นออกแนวแบบเมล็ดเมล็ดด้วยนะครับออกแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับผมเข้มๆแน่นๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้เหม็นกาแฟไม่ได้อะไรนะครับผมคนไม่กินกาแฟก็น่าจะกินได้นะครับเพราะส่วนตัวแล้วผมไม่ได้กินกาแฟนะครับทำได้ดีเลยนะครับผมค่อนข้างนัวนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับคราวนี้แต่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันขายสักประมาณ120น่าจะขายถล่มทลายนะครับผมเพราะว่า170เนี่ยผมมองว่า option ขนาดนี้แล้วก็การแพ็คของเขาเนี่ยก็โอเคนะครับผมแต่ว่าในตลาดเนี่ยมันก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาไปถึง200หรือยังนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการสุดนะครับผมเอื้อมไปราคาเนี่ยผมมองว่าคุณก็จะรู้สึกได้นะครับผมรู้สึกได้จริงๆนะครับผมกับชานมธรรมดาจากที่ผมเคยลองตัวเก่านะครับผมก็ไปหาดูได้นะครับผมทิ้งไปการไว้ข้างบนแล้วกันนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีความ texture ยังไงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับมาสรุปกันนะครับผมระหว่าง 3 ตัวนี้นะครับตัวหมีพ่นไฟตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าการแพ็คของการอะไรนะครับผมค่อนข้างจะไม่ถูกสุขอนามัยนะครับผมบอกตามตรงแบบนี้นะครับคุณไม่ควรเอาถุงใส่เข้าไปในถ้วยแบบนั้นนะครับอ่ะ Moma'sBubbleTeaBar นะครับผมไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันมันฉีกไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยผมมองว่าโอเคนะครับผมความที่ราคามัน36 บาทนะครับถ้าเกิดมาราคาสักประมาณ 70-80เนี่ยเริ่มไม่น่าซื้อแล้วนะครับผมอัด36 บาทนะครับผม <laughs> แบ่ง20 2ใบนะครับโอเคตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ high-end แล้วนะครับผมเป็น 170เนี่ยก็กินแล้วมันรู้สึกได้เลยนะครับผมรู้สึกถึงความลึกนะครับผมรู้สึกถึงกลิ่นเมล็ดจริงๆนะครับแต่ว่าไม่มีกลิ่นดอกไม้ไม่มีอะไรนะครับผมส่วนตัว texture เรื่องตัวนมนะครับผมเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับตัวเสือพ่นไฟนะครับผมนมเขาชัดมากนะครับผมมันอาจจะมีเพราะมันมีมูสด้วยนะครับผมมันยิ่งเพิ่มความนัวเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมส่วน texture เรื่องแบบ ingredient นะครับผมไอไข่มุกเอยอะไรเอยเนี่ยผมมองว่านะครับความละลายอะไรเนี่ยนะครับผม2ตัวนี้มันจะรู้สึกได้มากกว่านะครับผมคือถ้าที่ผมมาบี้บี้ทุกท่านดูนะครับผมไอ้3ตัวนี้นะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่าไอ้เรื่องความละลายอะไรแล้วเนี่ยเสือพ่นไฟ เยอะสุดนะครับผมรองลงมาเนี่ยเป็นโมม่านะครับผมน่าจะชื่อโมม่านะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าไอตัวหมี่พ่นไฟเนี่ยผมไม่รู้ละลายไหมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กินนะครับแต่ว่าให้ทุกท่านดูจาก texture ไปแล้วกันนะครับผมว่ามันทำได้ยังไงบ้างนะครับผมการฉีกขาดมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับและแน่นอนนะครับผมตัวโมม่ากับเสือพ่นไฟเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับผมในแง่ของความละลายและความนุ่มนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความนัวความอะไรต่างๆนานาเนี่ยในเรื่องของไข่มุกนะครับผมก็เสือพ่นไฟมีดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันดีเท่ากันเนี่ยมันน่าแปลกนะครับผมอันนี้ดีกว่าก็ไม่แปลกนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ายิ่งคุณเพิ่มเงินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไอตัวความอร่อยเอยความพรีเมียมเอยอะไรเนี่ยมันไม่ได้ตามตัวเงินตลอดเวลานะครับผมอย่างเช่นกรณีเนี่ยไอ texture ไข่มุกเนี่ยก็ต่างกันประมาณไม่ถึง 50% นะผมให้ 30% แค่นั้นเองนะครับผมแต่เรื่องความแบบ texture นมเรื่องกลิ่นเรื่องรสอะไรเนี่ยมาเต็มนะครับผมมีเสือพ่นไฟอันนี้นะครับ